แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ การกลับมาล้างแค้นของเทพสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชาทำลายล้างนะครับ ตอนที่ ห้าสิบห้า ก็คือ ข้าสลบไปหนึ่งอาทิตย์เลยงั้นเหรอ ใช่แล้ว เพราะงั้นพี่ต้องทานเยอะๆนะคะ ร่างกายจะได้ฟื้นฟู โอเอ๋อวันนี้ มาได้เฝ้าพี่อยู่ข้างๆไม่ได้ไปไหนเลยสินะ เอ๊ะ พี่รู้ได้ยังไงคะ แหมแหมแหมกินช้าๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวก็สำลักหรอก อืม อาหารที่เอ๋อทำอร่อยจริงๆนายน้อย ผู้โสใหญ่มีเรื่องอยากพบท่าน หืม ครับ เดี๋ยวข้าไป ฮ่าฮ่าฮ่าชิงหยุน ข้ารู้ว่าถึงไม่ได้เรียกเจ้ามา ก็จะหาเจ้าอยู่ ใช่ครับ คนที่ฆ่าพ่อ ไม่ได้มีแค่เย่อู้เทียน แต่ยังมีคนของสำนักเชียงชาด้วย ไม่ต้องสงสัยเลย คนบงการที่แท้จริง คือคนจากสำนักเซียงซายต่างหาก แต่ถ้าเกี่ยวข้องกับสำนักเซียงชา ข้าเองก็จัดการได้ไม่มาก ได้ยินว่าวิชาที่คนสำนักนี้ฝึกเป็นพวกไสยศาสตร์ มีสีเอิ้นเซียงเป็นผู้นำ สีเอิ้นเซีย ตำหนักเซียงเหรอ หืม ไม่น่าใช่ ตำหนักเซียงมีอำนาจมากที่อาณาจักรเทพเบื้องล่าง ไม่น่าจะลงมาทำอะไรในโลกมนุษย์ ชิงหยุน ข้ารู้ว่าการตายของพ่อคงทำร้ายจิตใจเจ้ามาก แต่ถ้ายังไม่มีกำลังมากพอ อย่าวู่วามโดยเด็ดขาด สำหรับตอนนี้ คนของสำนักเสียงซาไม่ใช่คนที่ข้าหรือเจ้าจะทำอะไรได้ ทราบแล้วครับ อืม ไปเถอะ ทำอะไรไม่ได้ สำนักเลือดยังไม่อยู่ในสายตา สำนักเสียซา มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว ขอแค่ พวกแกไม่กระจอกเกินไปก็พอไม่งั้นมันก็ไม่สนุก เอ๊ะเจ๋งสิ เพราะเรื่องของเย่อู้เทียนทำให้ฤดูล่าสัตว์เสร็จก่อนกำหนดรางวัลนี้ก็ต้องตกเป็นของเจ้ารับไปสิ ชุม ผลสายฟ้า ที่เมืองหายากมาก และให้ผลดีกว่าผลสายฟ้าธรรมดา วันต่อมาในป่าลึกอืม ผลสายฟ้าเทียนเหมิงเหมาะสำหรับฟื้นฟูตบะที่สูญเสียไปจากการใช้วิชาต้องห้าม รสชาติหวานอร่อยคนจำนวนมากกินเสร็จแล้วจะโยนเม็ดทิ้งไป <laughs> อย่าทิ้งเด็ดขาด พยายามกระเทาะให้แตกออกมันมีเคล็ดวิชาซ่อนอยู่ ปังแกง ต่อกันตอนที่ห้าสิบหกกันนะครับ หืม สายฟ้าเทียนหลาน สายฟ้าแยกร่าง หืม เคล็ดวิชานี้ทำให้เรามีร่างแยกเพิ่มขึ้นมากหนึ่งร่าง แถมร่างแยกนี้จะเพิ่มขึ้นตาม กำลังตบะ เยี่ยมฝึกเจ้านี่แหละ ถ้ารวมกับตราประทับสายฟ้าพลังของเราจะเพิ่มขึ้นมาอีกขั้นแล้ว <laughs> ช่วยด้วยมีใครอยู่ไหม หืม อย่า อย่าเข้ามานะ หมาป่ารัตติกาล มาตัวเดียวคงไม่เท่าไหร่แต่มาเป็นฝูงนี้ลำบากเลยล่ะ ยายนั่นไปแย่อะไรมันเข้าละเนี่ย หืมดาบเล่มนั้นเป็นดาบชั้นสูงความเข้ากันได้กับเจ้าของก็มีอยู่ไม่น้อย ตบะก็ขั้นเป่าหัวระดับสองแล้ว แต่คงเอาหมาป่ารัตติกาลเป็นฝูงแบบนี้ไม่อยู่แน่ จืออิน คุณชายช่วยข้าด้วยค่ะ ฟุบ ขอบคุณค่ะคุณชาย คุณชาย หืม ลั่วหลิง หน้าตาเหมือนลั่วหลิงมาก คุณชาย อืมไม่สิ ที่นี่คือป่ามั่วรื่อไม่ใช่อาณาจักรเทพเบื้องล่าง นางจิตใจไม่เหมือนมั่วหลิงตบะก็ไม่เท่า ช่างเถอะ ข้าเห็นว่าคุณชายฝีมือไม่เลว ก็เลยขอร้องให้ช่วย ไม่คิดว่าคุณชายจะมากลั่นแกล้งกันอย่างนี้ จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ด้วยนะครับ